สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อสวัสดีกัน อีกคลิปท่านผู้ชมคลิปนี้ เป็นคลิปลาวพัฒนารวมเซียนเด้อค่ะเด้อ ก็จะเป็นคลิปลาวพัฒนาคลิปสุดท้ายของ วันที่แปดละละท่านผู้ชมเป็นคลิป รวมเซียนสรุปกันเลยเนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่บ่ทันเห็นสำนักใด กะมาเบิงในคลิปนี้เด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อยจะรวมเซียนให้ ในคลิปนี้ กันเลยนะคะเนาะแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางเขามาแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อที่ส่งแนวทางให้ แอดมินหนูน้อย ได้นำมาวาง ส่งต่อพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะ เอามื้อนี้จังใดก็ขอให้โชคให้หมาน ให้เฮงให้ปังทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ ปู่บุญชูมาแล้วท่านผู้ชม ปู่บุญชู งวดที่ผ่านมานั่นท่านผู้ชม ปู่ให้อยู่แต่ว่าปู่บอกว่า แอดมินหนูหน่อยเบิ่งไปก่อนเพราะว่าเลขปู่มันหลุดมาสองงวดแล้ว งวดนี้หนูหน่อยเบิ่งไปก่อนเด้อหนูหน่อยอย่าเฝ้าเอาไปลงทางช่อง ปู่ให้มางวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม ปู่ก็บอกว่าบ่ให้แอดมินหนูหน่อยลงให้แอดมินหนูหน่อยจอบเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูหน่อยก็จอบเบิ่งก่อนท่านผู้ชมบ่ได้ซื้อพร้อมเด้ท่านผู้ชมแอดมินหนูหน่อยบ่ได้ซื้อนำ ปู่ให้มา สี่ห้าศูนย์แหมท่านผู้ชมเลขปู่บุญชูนะ ปู่ให้มาสี่ห้าศูนย์โอ้ยท่านผู้ชมเลขออกมาแล้วแอดมินหนูหน่อยคือบ่มีดวงมีโชคแท้ท่านผู้ชมปู่บอกว่าให้เบิ่งกะเบิ่งซื่อๆบ่ซื้อบ่หยังเลยท่านผู้ชม สี่ห้าศูนย์แหมท่านผู้ชมเลขออกมาห้าศูนย์ ป๊าดบ่กล้าเว้าสู่ไปฟังท่านผู้ชมแอดมินหนูหน่อยนี่ ซื้อก็ซื้อคักโพด บอกว่าให้เบิ่งบอกว่าบ่ให้ลงช่อง จักเป็นแนวใดท่านผู้ชมแอดมินหนูหน่อยไหม เอ้าท่านผู้ชม บัดที่นี่เมื่อวานปู่โทรมาแล้วปู่ก็ย้ำเด้ท่านผู้ชมบัดที่นี่ปู่บอกจังซี่ ปู่บอกว่า ลาวพัฒนางวดวันจันทร์ ศูนย์เก้าสอง วิ่งรูดเก้า บัดที่นี่ ปู่บอกให้แอดมินหนูหน่อยซื้อนำเด้ท่านผู้ชม ปู่บอกว่า ศูนย์เก้า ศูนย์สอง เก้าสอง วนเอาหกประตูเด้อ ปู่ว่าจังสี่เด้ท่านผู้ชม ปู่บ่ได้บอกแอดมินหนูหน่อยรูด ปู่บอกว่าวิ่งเก้าซื่อๆเด้ท่านผู้ชม แต่ว่าตามหลักแล้วของปู่จะวิ่งรูดเก้านะคะเนาะ แอดมินหนูหน่อยก็เลยเขียนรูดเด้ท่านผู้ชม ปู่บอกว่าจังสี่ล่ะ มั่นใจ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมคืองวดที่ผ่านมาบ่ได้ว่างเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็อย่าว่าให้แอดมินหนูหน่อยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าปู่บ่ให้ว่าง งวดนี้ปู่บ่ได้บอกให้แอดมินหนูหน่อยว่างเด้ท่านผู้ชม และกะหนูน้อยก็บ่ได้ถามปู่ว่าให้ว่างบ่ หนูน้อยเอามาว่างเลย มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยลักเอามาว่างเด้นี่ ปู่ก็บ่ได้บอกว่าให้ออกหรือบ่ให้ออกช่อง แอดมินหนูน้อยเอามาออกเลยท่านผู้ชม เลขเข้าเลขหลุดก็บ่รู้ ยามมันเข้าบัดบ่ว่าง พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิว่าให้เนาะค่ะเนาะ เข้าบ่เข้าก็ว่างคือเก่านั่นล่ะท่านผู้ชม อ่า เลขปู่มันหลุดซื่อๆท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยก็เลยบ่ว่าง แอดมินหนูน้อยก็ยังบอกอยู่ว่าปู่เป็นหยังคือบ่ให้ว่างเลขปู่อ่ะ มันหลุดก็แม่นอยู่ มันบ่หลุดเกินสองงวดที่ปู่งวดที่สามมันเข้าปู่ก็ว่า บ่ต้องว่างหนูน้อยบ่ต้องว่างหนูน้อยก็เลยเสียคำของปู่เนาะค่ะเนาะ บัดที่นี่ปู่ว่าหนูน้อยมื้อนี้ให้ซื้อ ย้ำ ปู่ว่าย้ำเลยหนูน้อยซื้อให้ได้ ปู่ก็สิบ่มั่นใจอยู่บ่ท่านผู้ชม ศูนย์เก้า ปู่ให้แอดมินหนูน้อยวนเอาหกกลับนั่นล่ะท่านผู้ชม ศูนย์เก้า ศูนย์สอง แล้วก็เก้าสอง สิบ่เก้าสองนั่นบ่ท่านผู้ชม เก้าสองสองเก้านั่นบ่ ปู่มั่นใจดิ ปู่ว่าถ้าแอดมินหนูน้อยบ่ถือเลขมื้อเนี่ย คู่ที่ปู่ให้มานี่ ปู่สิบ่ให้แอดมินหนูน้อยอีกท่านผู้ชม หนูน้อยสิซื้ออยู่ หนูน้อยสิซื้อ ศูนย์เก้า ศูนย์สอง เก้าสอง วนหกกลับคือปู่ว่านี่ล่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวปู่เพิ่นสิเสียใจ ปู่ว่าหนูน้อยซื้อตัวละสิบบาทก็ได้ ปู่ว่าจั่งซี้ล่ะท่านผู้ชม เอ้า ปู่ค่อนข้างมั่นใจอยู่เด้ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยมาส่งต่อฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อ ซื้อถูกแล้ว อย่าลืมปู่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมปู่ เลขปู่นี่ซ้ำได้มากกับซ้ำอยู่กับเทวดาได้ท่านผู้ชม เลขปู่เขาดูอีหลีท่านผู้ชม เขาดูอีหลี เขาหลายก็หลุด อีหลีท่านผู้ชม ท่านใดที่เป็นแฟนคลับของปู่เลขปู่เขาดูเด้ท่านผู้ชม เลขหลุดก็ให้กำลังใจปู่อย่าว่าจังสันจังสี่เด้อค่ะเด้ออ่าผู้เพิ่นเอามาให้เฮาเลขเพิ่นบ่เข้าเพิ่นก็บ่มั่นใจคือกัน แต่ว่างวดนี้เพิ่นมั่นใจ แอดมินหนูน้อยเอามาลงเลยท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยบ่ได้ถามปู่ ถืกนำปู่แล้วอย่าลืมปู่เด้อค่ะเด้อค่าน้ำชากาแฟให้ปู่นำแน่ท่านใดถืกทักมาหาแอดมินทักไลน์มาเลยท่านผู้ชม หรือโทรเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่จะเฮ็ดบุญนำปู่ท่านผู้ชมเรียกตนปู่เพราะว่าปู่ก็อายุแปดสิบสองปีแล้วท่านผู้ชม เลขหลุดปู่ก็บ่อยากให้พอเลขเข้างวดหันปู่ก็อยากให้งวดนี้สิเข้าสิหลุดก็บ่รู้เนาะท่านผู้ชม แต่ว่าปู่ก็มั่นใจ ปู่ว่าถ้า แอดมินหนูน้อยบ่ซื้อนำปู่งวดนี้ปู่สิเซาให้เลยปู่ว่าจังซี่ล่ะท่านผู้ชม อ่ะแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าเมื่อคืนแอดมินหนูน้อยฝันอยู่เด้อท่านผู้ชมถ้าปู่โทรมาให้เลขแอดมินหนูน้อยแบบนี้หนูน้อยสิฝัน อ่าฝันฝันว่าแม่หนูน้อยนะ หั่นเนื้อหมูแหมท่านผู้ชมเนื้อหมู หลายหลายเป็นหลายกิโลเด้ท่านผู้ชม หั่นเนื้อหมูทอดแอดมินหนูน้อยได้กินอยู่แต่ว่าได้กินแคบหมูเป็นแคบหมูทอดออกมาแล้วเป็นแคบหมู บัดที่นี่ มีฮอดคนเอาเงินมาให้เด้ท่านผู้ชม แต่ว่าฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้นี่แอดมินหนูน้อยสิเสียเงินเด้ท่านผู้ชมตามหลักแล้วเนาะค่ะเนาะ เอ้าคุณพ่อคุณแม่ก็ซื้อไว้แน่เด้อค่ะเด้อจักห้าจักสิบ ความฝัน มันคือเป็นจั่งซั้นบุท่านผู้ชม เทิงได้กินทอดหมู เทิงได้เงินเขาเอามาให้เงินเป็นตับเป็นตับอยู่ท่านผู้ชมแบ่งพันแบ่งร้อยไหมเงินใหม่ๆเลยท่านผู้ชมสิได้เงินคือสิเสียเงินบุท่านผู้ชมรอบนี้ก็สิลองซื้อไว้อยู่ท่านผู้ชมจักห้าจักสิบเนาะค่ะเนาะ อ่ะต่อมาท่านผู้ชมก็จะเป็นร่วมเซียนเนาะค่ะเนาะ ต่อมาก็ ร่วมเซียนที่ว่างไปแล้วท่านผู้ชมที่ว่างไปแล้วเด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนาชุดพิเศษนี่ อันนี้เซียนหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ เป็นของแอดมินหนูน้อยคำนวณท่านผู้ชมเซียนหนูน้อยนะคะวางเจ็ดงวดหลุดสองงวดงวดนี้คืองวดที่แปดเด้อท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนาชุดพิเศษอันนี้ก็คือเซียนหนูน้อยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นอาจารย์ต้อยเด้อท่านผู้ชม อาจารย์ต้อยรวมโชคแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อมักท่านใดก็เลือกเอาท่านนั้นท่านผู้ชมบ่ได้ให้เอาเบิดทุกท่านเด้อค่ะเด้อถ้าเอาเบิดทุกท่านนี่ก็คือสิบ่ไหวเนาะค่ะเนาะต่อมา สาวเยอรมันท่านผู้ชม แฟนคลับสาวเยอรมันแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ เซียนสาวเยอรมันนี่ให้บนออกล่างให้ล่างออกบนเด้อท่านผู้ชมอย่าลืมไปกลับนำ ลาวพัฒนาเด่น สองตัวมาหนึ่งตัว งวดนี้ก็ได้ตัวเดียวเด้อท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นเซียน หนูน้อยท่านผู้ชมเซียนหนูน้อยเลขแอดมินน้อยก็เข้าดีอยู่เด้อค่ะเด้อ แต่ละสูตรท่านผู้ชม เด่นเดินดีบนล่าง อันนี้ก็ของเซียนหนูน้อยเด้อท่านผู้ชมเซียนหนูน้อยนะคะ ยี่สิบสี่งวดติดเด้อท่านผู้ชมอย่าเผลออย่าพลาดยี่สิบสี่งวดติดแล้วเด่นเดินดี งวดที่ผ่านมากอดข้อกันมาท่านผู้ชมงวดนี้ จะเดินต่อเป็นงวดที่ยี่สิบห้าบอกะ ลุ่นไปนำกันเนาะค่ะเนาะก็คือสองทุ่มครึ่งของวันนี้ เลขติดบนล่างนี่ก็เป็นของ แอดมินหนูน้อยเด้อท่านผู้ชมเจ็ดสี่หนึ่งได้ตัวเดิมงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อท่านผู้ชม วิ่งรูดเจ็ดตัวเดียวอันนี้เป็น สูตรของพี่สาว เอฟ ซี เด้อท่านผู้ชมส่งสูตรให้แอดมินหนูน้อยเป็นคนทำแต่ว่าก็ให้เครดิตพี่สาวเพิ่นคือเก่าเนาะค่ะเนาะขึ้นหัวข้อพี่สาว เอฟ ซี ถึงแอดมินหนูน้อยจะเป็นคนเฮ็ดแต่ว่าก็เป็นสูตรเพิ่นเด้อท่านผู้ชมให้เครดิตเพิ่นคือเก่า วิ่งรูดเจ็ดนะคะสูตรที่สองงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะเด้อ สูตรที่หนึ่งของพี่ เอฟ ซี วิ่งรูดห้า งวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะเด้อ อ่ะท่านผู้ชมหากับเจ็ดนี่ก็เป็นตาสนใจอยู่ดอกงวดนี่ เพราะว่าเลขเด่นมันชนกันกับเด่นเดินดี ยี่สิบสี่งวดติดได้ท่านผู้ชม ห้าหกเจ็ดเนี่ยมันชนกัน เลขมันชนกันหลายท่านผู้ชม อ่ะถ่ายคลิปเช่นเคยนะคะเนาะสั่งสบู่กาแฟยาสีฟันศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะหนึ่งก้อนมีสิบแพ็คเด้อท่านผู้ชม หนึ่งก้อนมีสิบแพ็คนะคะสำหรับสบู่แพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทใช้ล้างหน้าถูตัวได้นะคะระเบิดขี้ไคลขี้ไคลหลุดดีมากเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจค่ะ อยากจะลองใส่ลองถูค่ะโทรมาสั่ง ไปใส่ได้เลยเด้อค่ะเด้อแต่ว่าสบู่ สั่งล่วงหน้านะคะไม่มีของพร้อมส่ง กะสิส่งประมาณ อาทิตย์นี้ล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอ็ดมินหนูน้อยสั่งของเดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งยอดสั่งมาก่อน ว่ามันได้ ฮอดห้าแพ็คสิบแพ็คไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสั่งของนี่สั่งเทื่อละแพ็คบ่ได้เด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยก็จะสั่งขั้นต่ำกับสิบแพ็คเนาะค่ะเนาะสิบแพ็คขึ้นไปนะคะ ท่านใดอยากจะลองใส่สบู่กะโทรเข้ามาสั่งเด้อค่ะเด้อแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพท่านใดอยากจะลองทานกะโทรมาสั่งคือกันท่านผู้ชมกล่องละสองร้อยหกสิบบาทนะคะบรรจุในกล่องสิบห้าซองบำรุงสายตาและแก้ปวดเมื่อยนะคะสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะเนาะยาสีฟันหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสกัดจากเห็ดลิ้นจือและว่านหางจระเข้ยาสีฟันการันตีใส่ดีอีหลีเด้อท่านผู้ชมท่านใดที่เพิ่นสั่งไปเพิ่นกะตอบกลับมาว่ายาสีฟันนี่ใส่ดีอีหลีน้อง เอฟ ซี เมื่อคืนนี่กะโทรมาสั่งสองหลอดเนาะค่ะเนาะสั่งเพิ่มจำบ่ได้ท่านผู้ชมจำน้องบ่ได้น้องเคยสั่งไปโดนละละท่านผู้ชมสามหลอดเขาว่าเขาเคยสั่งไปใส่สามหลอดกระซัวสิเบิดเนาะค่ะเนาะหลอดหนึ่งก็ได้เป็นเดือนพุ่นท่านผู้ชมถ้าใส่สองคนหลอดใหญ่เด้อท่านผู้ชมแต่ก่อนเคยเป็นร้อนในเดี๋ยวนี้ใช้ยาสีฟันพี่หนูน้อยไม่เป็นร้อนในแล้วดีมากเลยเพิ่นว่าจังซี่ล่ะท่านผู้ชมกะการันตีอีกเสียงหนึ่งเนาะค่ะเนาะขออนุญาตนำมารีวิวเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนสินค้าทางร้านอ่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้โชคให้หมานเด้อค่ะเด้อท่านใดที่บ่ท่านได้ถือเลขมาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้โชคให้หมานให้ถือท่านผู้ชมพร้อมกับแอดมินหนูน้อยนำปูบอกว่าให้แอดมินหนูน้อยลงทุนศูนย์เก้าสองนี่ไปกับหกประตูท่านผู้ชมปูบอกว่าจังซี่ล่ะถ้าหนูน้อยบ่ถือบ่ซื้อปูสิบ่หายแล้วปูก็สิมั่นใจเก้าสองนี่ล่ะท่านผู้ชมเก้าสองเก้าศูนย์นี่ล่ะปูก็บอกว่าให้วิ่งเก้ารูดเก้านะคะเนาะอ่ะสุดท้ายนี่แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่านสวัสดีค่ะ